สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานนะคะเจ๊หวานพูดวันที่ผิดนะคะ จริงๆเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ <laughs> เจเขียนไป ยี่สิบ พฤษภาคม โอ้ยทำอะไรลงไปนะคะ หวยหุ้นมัดรวมเนาะ ก็มาดูผลของวันที่ สิบเก้า เลยแล้วกันนะคะ เมื่อวานเจให้ไป เจ็ด กับ หก นะคะ เจ็ด กับ หก ให้ไปวิ่งกับรูดเนาะ ผลรัสเซียออก เก้าห้าศูนย์ กับ สองศูนย์ นะคะ หลุดนะ เลขรัสเซียไม่เข้านะจ๊ะ ผลอังกฤษออก สองเจ็ดสี่ กับ สามห้า นี้เข้าเลขเจ็ดนะคะ เข้าเลขเจ็ดบน ผลเยอรมันออก สองสามศูนย์ นะคะ กับ สี่หก เข้าเลขหกล่างเนาะ ก็พอได้ค่าขนมอยู่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ยี่สิบ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ ไม่ ไม่มั่วนิ่มแล้วนะ <laughs> อ่า วันนี้เจ๊ให้รูดวิ่งกับ ห้า กับ เจ็ด นะคะ ห้า กับ เจ็ด เนาะ เน้น เจ็ด นะคะ เน้น เจ็ด ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเผื่อลุ้นนะจ๊ะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ นะคะ มี สาม ตัวเผื่อลุ้นเหมือนเดิม สาม ตัวเผื่อลุ้นนะคะ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดหก ก็ลองเอาไปตามกันดูนะคะ ใครชอบก็ตามกันได้นะคะ ใครยังไม่ชอบเลขก็ผ่านๆกันไปก่อน แต่รอติดตามวันจันทร์อีกทีนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ หวยหุ้นมัดรวมของเรา ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ